สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็โอ้วันนี้ก็ ไปเที่ยวตะลอนตะลอนนะคะกับ หลานนะคะ ก็ไปรอบเลยค่ะ แล้วก็ได้คุยกับหลานนิดๆหน่อยๆนะคะ เรื่องการที่เราก้าวมาอยู่ที่ สวีเดนเนี่ยนะคะ หรือว่าต่างแดนก็แล้วแต่เนาะมันมีการเปลี่ยนแปลงสูงมากนะคะ แล้วเจ๊ก็เลยได้แบบอธิบายไปนิดหนึ่งว่า เวลาน้องมาอยู่ที่นี่ค่ะ เราก็จะมี การเป็นอยู่มันจะแตกต่างจากเมืองไทยเนาะ วันนี้ก็น้องก็จะบ่นๆเรื่องการกินนะคะ การกินการอยู่ การรีบเร่งของเราเนาะเราต้องใช้ชีวิตแบบ เหมือนให้ทันเวลานะคะ คล้ายๆนะคะ ก็ได้คุยกันเล็กน้อยเรื่องการเรียน ทำไมเราถึงได้รีบอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็ พยายามพูดนะ พูดบอกเรา เจ๊ก็ ไปแบบ แอบถามน้องหน่อยแหละว่ามันเป็นยังไงรู้สึกเป็นยังไงบ้างมาอยู่ที่นี่เนาะอะไรเงี้ย แต่ก็คือน้องก็ เจ๊ไม่รู้ว่าเขาใช้ชีวิตที่เมืองไทยเป็นยังไง แต่เจ๊ก็มาอธิบายที่นี่ว่าการที่ เรารีบเร่งบางครั้งน่ะ เรามีเหตุผลนะคะ อย่างเช่น น้องสาวเจ๊อย่างเงี้ยเขาจะทำกับข้าวแพ็คไว้ ทั้งอาทิตย์นะคะทำกับข้าวที่ว่า สำเร็จเลยนะคะแพ็คเอาไว้ให้ครบเป็นอาทิตย์ นะคะ คือชีวิตของเขาอยู่สองคน แต่ตอนเนี้ย มันจะยากขึ้น เพราะว่า น้องจะมีการ เรายังไม่รู้แน่ชัด ว่าน้องอ่ะชอบกินแบบไหนอะไรยังไงนะคะ คือค่อนข้างกินยากอยู่นะคะ <laughs> ก็เลย พยายามให้น้องอ่ะ เล่าบอกเรามาเนาะก็คือเราฟังไงคะเจ๊ก็ใช้แบบ เวลาฟัง แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปนั่งถามเขาตรงๆนะคะ เราก็ทำให้เขารีแลกซ์แล้วเราก็พาเดินเที่ยวตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ค่อยๆถามทีละข้อไปเนาะแล้วก็ให้เขาดูวิวไปอย่างอื่นให้เขารีแลกซ์แล้วเขาก็พยายามแบบบอกเราเนาะว่า เวลาไปข้างนอกอะไรเงี้ยเขาไม่ชอบให้แบบผู้ใหญ่รีบเร่งเร็วๆเร็วๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ อันนี้ก็คือวัยเด็กมั้งคะเจ๊ก็อยากรู้ด้วยเจ๊ก็เลยได้ถามน้องออกมาเนาะแล้วก็ คือการชีวิตมันเป็นอย่างนี้เนาะมันแตกต่างไปมันอาจไม่เหมือนกันก็ได้ค่ะ แต่ว่าเจ๊ได้ถามน้องประมาณนี้เนาะถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชีวิตเป็นยังไงบ้างมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะ เจ๊ก็ ล้วงลับขึ้นมาถามเขาเนาะเขาก็อธิบายให้เจ๊ฟังเจ๊ก็บอกก็ยังดีนะเขายังคิด เล่าแล้วอธิบายให้เราฟังอะไรเงี้ยเนาะอาหารด้วยหนึ่งเนาะ ก็คือเขาก็จะมีกำกับแบบอยากกิน โยเกิร์ตกินอะไรก็บางอย่างเขาก็กินง่ายนะคะ แต่ว่าอาหารที่ว่าหนักๆเขาจะค่อนข้างชอบแบบแห้งๆเนาะอันนี้ก็คือยัง เขายังเป็นเด็กหรือเปล่าคะแล้วหรือว่า เขาอยากกินไข่ทอด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณแบบแห้งๆอย่างนี้นะอันนี้ซึ่งเรา กินเหมือนเขาไม่ได้ตลอดนะเนาะ ทอดหมูแห้งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็โปะบนข้าวอะไรเงี้ยนะเขาจะกินแบบนี้นะ เจ๊ถามเขาดูเนาะแล้วก็ไปบอกแม่อีกทีหนึ่งก็คือ เขาจะไม่บอกเราตรงๆไงคะเขาก็จะบอกแค่แบบกับข้าวมันแปลกๆนะอะไรเงี้ย เราก็เลยมาพลิกไอเดียอยู่ว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะซื้อแบบ อาหารเป็น ที่สำเร็จที่สวีเดนนะคะที่เขาทำมาแล้วอาจจะเป็นอาหารจืดๆเหมือนปลาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเดี๋ยวเราจะมาลองทำดูก็เรียนรู้กันนี่แหละค่ะ ก็จะพยายามอธิบายการที่ก้าวเข้ามาสู่จุดจุดหนึ่งนะ การเปลี่ยนแปลงเขานั่นเองเนาะก็เหมือนกัน เหมือนกับการที่ เราย้ายจากบ้านไปเรียนที่ ไปเรียนต่อที่สถานที่ต่างๆ เราก็เรียนรู้อยู่กับ อะไรใหม่ๆเองนะคะ หัดทำกับข้าวเอง หัดเรียนรู้ชีวิตไปเอง การที่เราจะไปร่วมอยู่กับ สังคมข้างนอกมันก็ต้องก้าวไปเนาะเจ๊ก็ได้ คุยกับน้องไปว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องการเป็นอยู่ที่นี่เนาะแล้วก็การเรียนการอยู่อาศัยเป็นยังไง เพราะว่ามันต้อง plan ทุกอย่างมันต้อง plan นะคะ ทีนี้ การที่เจ๊แบบลอง ไปหาเขาบ่อยๆ มันก็จะเกิดความเคยชิน เราก็ลองดูด้วยว่า คือการที่ เรามาอยู่ที่เนี่ยมันต้องปรับหลายๆอย่างเนาะมันก็มีการ เรียนรออยู่เนาะเราก็จะอธิบายไป สิ่งที่เราคิดได้นี่แหละค่ะทุกท่านว่าในการเรียนมันมี อาจจะมีการ เจอการกลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็บอกหลานไปล่วงหน้าว่าถ้ามีอะไรก็ให้บอกต้องพูดคุยกับเราอะไรเงี้ยห้ามอยู่คนเดียว ห้ามเก็บไว้คนเดียวนะอะไรเงี้ยเพราะว่า เราก็ต้อง บอก หรือว่า โชว์ให้หลานเห็นว่าทุกอย่างสามารถพูดกับ ผู้ใหญ่ได้ไม่ต้อง กลัวเนาะอะไรที่เราพูดคุยได้หรือว่าเราให้ได้เราก็จะให้ อันไหนที่เรามันเป็น อะไรที่มากกว่าที่ความพยายามหรือการเป็นอยู่ของเราที่เราก็จะไม่ทำให้นะคะ เราก็จะบอกปฏิเสธไปตรงนั้นเลยเนาะอันนี้ก็คือการบอกเพื่อที่จะให้หลานรับรู้ว่าบางอย่างได้บางอย่างไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือ หลายๆท่านอาจคิดว่าก็ให้เวลาเขา มากหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ บางอย่างให้ได้ก็ให้นะคะ อันไหนให้ไม่ได้ก็คือไม่ให้ก็คือเราไม่สปอยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเหมือนมันแตกต่างกัน เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เรามีการส่งเงินให้เราไม่รู้ว่าการเป็นอยู่เขาทางนู้นเป็นยังไงด้วยเนาะเพราะว่า ปัจจุบันนี้ก็คือปัจจุบันนี้เนาะแต่เราก็คุยในด้านที่ว่าแนะนำให้รีแลกซ์ด้วย เราไม่ได้เป็นนั่งแบบอยู่จุดเดียวแล้วก็สถานที่เดียวแล้วก็พูดคุยบอกเขาบอกกล่าวเขามันต้องเปลี่ยนสถานที่ไปค่ะแล้วเขาก็จะรับรู้รับฟังเนาะเจ๊เชื่อว่าที่เขาไปกับเจ๊ไปหลายๆวันอย่างเงี้ย เขาก็จะ มีความ มีความรีแลกซ์มีความเขาเรียกอะไรอ่ะปล่อยตัว ให้มันสบายๆแล้วก็สามารถพูดคุยเขาเชื่อว่าเขาสามารถพูดคุยกับเราได้เขาก็มีการแกล้ง พยายามแบบ ปล่อยนิสัย แล้วก็ เริ่มพูดมากขึ้นนะคะแล้วก็ เขาก็จะเริ่มบอกเราว่าเขาชอบอะไรเกี่ยวกับอะไร พอเราบอกไปเอ้าถ้าเกิดว่าเราตื่นสายอย่างนี้เวลาไปโรงเรียนตื่นได้ไหมก็บอกว่าตื่นได้ แล้วเราก็ จงเชื่อมั่นในคำพูดของเขาอะเนาะให้ความเชื่อมั่นให้เขา ให้ความ ที่ คือให้เชื่อในการเป็นเด็ก จุดนั้นถ้าเขาบอกว่าได้เขาก็ได้เราก็เลยมาลองพิสูจน์กันดูหน่อยหนึ่งเนาะเป็นการพิสูจน์ที่เล็กๆเองค่ะอยากรู้อะค่ะ แล้วเจ๊ก็เลยได้นัดว่าเดี๋ยวเราจะไปเวลานี้นะก็ลุกขึ้นมาเนาะแต่เช้า เขาก็ลุกมาจริงค่ะเพราะฉะนั้นเจ๊ว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากที่เราจะ มอบความสำคัญเห็นความสำคัญที่ เขาทำได้นะคะอย่างเช่นเล็กๆน้อยๆเนาะก็ บางอย่างเราก็แบ่งกันทำเนาะงานพ่อแม่ก็อาจจะเยอะยิ่งพ่อแม่ทำงานด้วยเนาะลูกก็ต้องแบบช่วยซักผ้าตากผ้าได้ หรือพับผ้าตัวเองดูแลห้องตัวเองได้อันนี้เราก็พยายามแบบ สื่อให้เห็นเนาะแล้วก็ทำให้เห็นคือทำพร้อมกันนั่นแหละค่ะแล้วก็ เราอาจตากเอาไว้ให้ แล้วให้เขาพับเอาเองอย่างเงี้ยก็ได้นะคะค่อยๆแบบซึมซับไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะคือกิจกรรมเพิ่มเติมเสริมหลังจากพ่อแม่ เลิกงานมาก็สำคัญนะคะไม่ว่าจะไปเดินเล่นข้างนอกเอ่ย จะปั่นจักรยานอย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะคะหรือว่าเราทำกับข้าวด้วยกันก็ได้คือว่าพาเด็กออกไปจาก นอกบ้านหน่อยอะค่ะนะคะอย่าให้เขาอุดอู้อยู่แต่ในบ้านเนาะยิ่งใครที่แบบพาลูกมาแล้วอยู่ในอพาร์ตเมนต์ด้วยนะอันนี้ไม่ได้ว่า คุณมีอพาร์ตเมนต์หรือมีบ้านอันนี้ซึ่งคนอยู่มี บ้านอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีแบบเขาเดินออกมา ที่สนามหญ้าอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าในอพาร์ตเมนต์น่ะ มันเป็นห้องเหมือนคล้ายๆห้องสี่เหลี่ยมอันนี้ก็คือใจเด็กเนาะเราอ่านไม่ออกเลยนะคะแต่ว่าเท่าที่เจ๊ถามดูนะเป็นแค่เด็กคนเดียวนะคะไม่ได้ไปถามเยอะนะคะ แต่ ก็ได้ คือหลานก็ได้บอกออกมาหน่อยหนึ่งว่าก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็อยู่แต่ในห้องอุดอู้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ ซึ่งเจ๊มองว่า เอ้ย มันสำคัญนะ เราจะต้องพาเขาออกไปข้างนอกนะ อะไรเงี้ยมันค่อนข้างสำคัญมาก ก็วันนี้เจ๊ก็ ไปพาหลานออกไป เขาไม่อาบน้ำนะคะ เขาไม่ว่ายน้ำแต่ว่า เจ๊พาเขาไปนั่งแบบเขาก็นั่งเงียบๆชิลๆเหมือนกับ ปล่อยอารมณ์ไป ชิลๆนะคะ แล้วก็มันเป็นเวลาที่เหมือนเขาให้เล่นโทรศัพท์ได้ เราก็ให้เล่นนะคะ ก็คือว่าฟรีอะค่ะ คือเราไปเที่ยวเราก็ฟรีเนาะอะไรเงี้ยแล้วเราก็เล่นเหมือนกันเลยค่ะ โทรศัพท์เป็นเพื่อน แต่ว่า หูเราก็ต้องฟังนะ แล้วก็ ตาเราก็มองมองแล้วก็อย่าลืมถามนะคะ เสร็จแล้วเราก็บอกว่าปะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นรอบๆหน่อยอะไรเงี้ย เราก็เดินไปก็คือเราก็ลืมโทรศัพท์ไปเลยนะคะ ช่วงนั้นช่วงเดินเล่นนะคะ เจ๊ก็ไม่ใช้โทรศัพท์นะคะอะไรเงี้ยอาจจะมีการถ่ายรูปเล็กน้อย เก็บไว้เหมือนวิวอะไรเงี้ยเหมือนเจออะไรดีๆ อันนั้นเราถึงจะเอาออกมาแบบถ่ายรูปให้เนาะอะไรเงี้ยก็จะมีการแบบ ทำเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ ในระหว่างเดินเราก็ถามกันไปนี่แหละค่ะ ก็จะได้คำตอบที่ดีนะคะเพราะพ่อแม่ก็ลองทำดูเนาะเพราะว่า อันนี้ไม่ได้เป็นการแบบว่า สอนหรือแนะนำนะคะ เป็นการแบ่งประสบการณ์ ขอให้ทุกท่านดูแบบอย่าง ใช้ เหมือนเราใช้เอามาแชร์กันแล้วกันเนาะก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านแล้วที่ว่ามีลูกเอยหรือว่ามีหลานวัย แบบเป็นวัยรุ่น เจ๊เชื่อว่า ผู้ใหญ่ก็เป็นนะคะ ต้องการเวลาต้องการความสำคัญ แล้วก็ เราทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ให้ชมได้นะคะส่วนตัวนะคะ ก็คือเจ๊ก็จะมองเป็นว่า โอ้ยดีนะเก่งนะอะไรเงี้ย ขนาดเขาเดินพาเจขึ้นไปแบบภูเขาหินอย่างเงี้ย ก็คือเขาเหนื่อยเขาก็มองดูว่าอ๋อ ป้าเดินไม่ค่อยไหวแล้วก็นั่งรอนะ ซึ่งการนั่งรอของเขาอ่ะเขาไม่บ่นเลยนะคะ ไม่บ่น แต่เราก็ต้องแบบดูด้วยว่าเขาอาจจะลืมอะไรบางอย่าง เวลาเราไปข้างนอกเนาะเราก็ถามให้ครบนิดนึงเนาะซึ่ง เราไม่ถามเป็นจุกจิกเนาะอันนี้สำคัญไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ เราอย่าไปย้ำคิดย้ำทำย้ำพูด กับเขาว่าเรามาอยู่ที่ต่างแดนอย่างเงี้ยเราพยายามเยอะมากนะ เราทำงานก็เพื่อเขานะอะไรเงี้ยเราอย่าไปย้ำคิดย้ำทำเพราะว่า เจ๊ได้ยินน้องสาวเจ๊พูดแบบนี้เนาะ ความคิดของเด็กอ่ะเขา คือเขาบอกมาเลยว่าเหมือนเขาบอกว่าเขารู้แล้วที่เราเคยบอกเขาอะเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าเด็ก ก็คงลืมหรืออะไรเงี้ยเนาะก็ ซึ่งความเป็นเด็กอะเนาะ แต่เขา จะมองเป็น ไป ในแนวทางที่ว่า เราจุกจิกจู้จี้ น่ารำคาญอะไรเงี้ยเนาะเขาก็จะพูดบอกเราเนาะอะไรเงี้ยเราก็รับฟังอะเนาะเราก็ บอกในโอกาสที่ควรบอกอะไรเงี้ยเนาะไม่ใช่ในบอกไปในโอกาสที่แบบ นั่งอยู่แบบโซฟานั่งกำลังดูโทรทัศน์แล้วก็ยกอันเนี้ยมาพูดอย่างเงี้ยมันไม่ถูกเวลาหรือเปล่าเนาะเราลองเปลี่ยนโอกาสนั้นไปเป็นการเดินชิลๆแล้วก็เนี่ยก็ลองพูดดูเนาะใช้ลองคิดนิดนึงว่า เวลาที่จะบอกลูก ควรจะบอกยังไง บอกแบบไหนเนาะอันนี้ก็คือ เจ๊ลองดูไงเพราะว่าตัวเองก็ไม่มีลูกไงเจ๊ก็สงสัยว่าเอ๊ะมันควรจะพูดกับเด็กยังไงดีอะไรเงี้ยเนาะก็ ไม่มีความรู้ด้านนี้หรอกค่ะแต่เราแค่แบบ เราเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบอยากจะ ไปดูแลแล้วก็ มันรู้สึกว่ามันรู้สึกดีอะรู้สึกแบบ ลองแนะนำดูอย่างเงี้ยเป็นยังไงแล้วการใช้คำพูดอะไรเงี้ยแต่ละคำ การใช้ ชีวิตให้อีกคนหนึ่งที่เพิ่งก้าวเข้ามา ให้มองตามเราอ่ะมันเป็นยังไงบ้างเนาะมันก็เหมือนแบบค่อนข้างกดดันนะ ถ้าเป็นเจ้นะเขาก็จะมองตามสเต็ปเราเลยอย่างเงี้ยว่า ป้าทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยเจ๊สังเกตดูเนาะเหมือนเขามองเขานั่งข้างหลังแต่เขาก็จะมองอะไรเงี้ยว่าเราทำอะไรกัน แล้วเขาก็ค่อยๆแสดงออกให้เราเห็นทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ยมันซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะคะซึ่ง เราพูดให้น้อยลงอะไรเงี้ยค่ะพูดให้น้อยลงหรือว่า พูดง่ายๆคือเขาเอาใจใส่แล้วเนาะแต่หลายๆอย่างถ้าเกิดว่าเจ๊นะเจ๊ยุ่งนะเจ๊ไม่มีเวลาไปแบบดูแลอะไรเยอะอย่างเงี้ยนะมันก็ค่อนข้างลำบากเราทำงานด้วยอะไรด้วยเนาะอารมณ์มันก็ จะมี บ้างแหละค่ะก็คือมีหงุดหงิดเหมือนกันเนาะเราก็มีต่างคนต่างมีอารมณ์เนาะเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ย เราก็แอบถามเขาว่าชอบไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าชอบนะคะการเหตุผลที่เจ๊ถามเขาว่าชอบไม่ใช่สถานที่เราพาไปเที่ยวนะคะเจ๊ถามว่า ชอบ ถ้าเขาชอบก็หนึ่งอย่างแล้วคือเรา สามารถ พาเขาอยู่ ได้ที่นี่แบบ เขาเรียกอะไรอะคะเหมือนกับอีก step หนึ่งอะค่ะเหมือนมีบางอย่างที่ สามารถ พาใจเขาให้อยู่ที่นี่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกท่านเจ้มี เพื่อนหลายๆท่านเลยค่ะที่ว่าพาลูก วัยประมาณนี้ค่ะที่ย้ายมาอยู่ที่ต่างแดนอย่างเงี้ยนะ ก็ มี FC หลายท่านเหมือนกันค่ะก็เขียนลงมาข้างล่างเนาะบอกว่า เพื่อนๆที่พา ลูกมาอะไรเงี้ยก็ร้องไห้กลับบ้านแล้วหลายๆท่านที่เจ๊เจอเจ๊ได้ยินมานะคะก็คือ ลูก ขอกลับบ้านเลยก็ต้องส่งกลับนะคะเพราะว่าลูกอยู่ไม่ได้จริงๆก็คือ ถ้าอยู่ไปนานๆไปถ้าเราฝืนอย่างเงี้ยก็อาจเป็นซึมเศร้าได้อะไรเงี้ยเนาะก็ พ่อแม่ก็ ต้องส่งกลับ แล้วก็หลายๆท่านก็ที่พามาก็ เราพาไปเที่ยวเมืองไทยพามาอยู่เนี่ย1 ปีแล้วเราก็พาไปเที่ยวเมืองไทย ลูกไม่กลับมาด้วยนะคะทุกท่านนะอันนี้ก็มีนะมีเหตุการณ์จริงๆนะคะทุกท่าน ก็ คือมันเหมือนจะต้องมีอะไรที่มัดใจ ของ ลูกๆได้เนาะอะไรเงี้ยเนาะเจ๊ไม่มีหรอกค่ะอย่างเงี้ยแบบเจ๊ไม่มีลูกเนาะ มันเหมือนมันต้องมีอะไรที่จูงใจเด็กให้อยู่ที่นี่ได้แล้วก็ ให้ความสำคัญยังไงเนาะอันนี้เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะอันนี้นะเจ๊ก็ คิดว่ามันก็มีความแบบตื่นเต้นเหมือนกันเราก็พยายามแบบว่า ดูสิคะว่า เขาต้องการยังไงเนาะ แล้วเจ๊ก็ อธิบายไป การเรียนการศึกษาที่นี่เนาะในเมื่อเขาให้โอกาสเรา เรียนเราก็คว้าการศึกษานั้นไว้นะคะเจ๊ไม่ได้บอกหลานนะคะว่าจะต้องเรียนนะ จะต้องไปอย่างนี้นะจะต้องไปทำอย่างนั้นนะเจ๊ไม่แนะนำแบบนี้นะคะเจ๊จะแนะนำไปแนวทางที่ว่าเมื่อเรามีโอกาสเรียนแล้วก็มีโอกาสคว้าเอาไว้ เราจะคว้าไว้ไหมอย่างเงี้ยเจ๊ก็ถามเขาไงถามเอาความคิดเขามา เขาก็ เงือกหัวอย่างนี้ซึ่งการที่เราไม่ไปแบบ จำจี้จำชัยเธอจะต้องทำอย่างนั้นเธอจะต้องทำอย่างนี้ทำแบบนี้สิทำแบบนั้นสิอย่างเงี้ยมันเป็นการที่จำจี้จำชัยหรือมันเป็นถ้อยคำที่ว่าบังคับนะคะแบบนี้เนาะเจ๊จะไม่เลือกใช้แบบนี้ ซึ่ง เจ๊ว่ามันค่อนข้างสำคัญมากซึ่ง เราเองเรายังไม่อยากให้คนอื่นบังคับให้เราทำเลยเนาะ แล้ว เด็กเขาล่ะ เขาจะคิดยังไงเนาะอันนี้สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็โอ้มาบ่นอะไรให้ฟังเนาะเพื่อนๆเนาะก็นี่มากินอันนี้ดีกว่า มาบ่นๆอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> แบ่งความ คิดเห็นนะคะ ทุกท่านเนาะมันเป็นยังไงเนาะถ้าใครเห็นแบบ ต่างหรือว่ามีแนวคุยพูดคุยดีๆ ทำให้แบบจูงใจเด็กอยู่แบบอย่างสบายใจอย่างมั่นคง อย่างเชื่อมั่นอย่างเงี้ยค่ะ เขียนมาบอกข้างล่างได้นะคะ ไม่ว่าจะ คุณจะ ไปช่วยเหลือกันยังไงอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยพูดแล้วแบบ เหมือนขนลุกอะ่ะ อยากจะอ่านคอมเมนต์อยากขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะก็เราไม่อยากให้ หลานที่เราพามาท้อถอย แล้วก็คิดแต่อยากจะก้าวแบบกลับไป ที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านไม่มีใครดูแลแล้วนะคะ ส่วนทางพ่ออะไรเงี้ยเนาะคุณย่าคุณปู่ก็ อายุมากแล้วเนาะก็เลยแบบ เราทำยังไงก็ได้คือให้เขา happy เนาะ ซึ่ง เราต้องแบ่งปันค่ะ แล้วก็จะต้องพาพี่เขามาที่นี่บ้างอะไรเงี้ยให้เขามาเจอกันเนาะก็คือหลานอีกคนหนึ่งนั่นเองเนาะเราก็เรียกมาแล้วเราก็พยายามอยู่ในกลุ่มพามาเจอกันบ้าง หรือเราอาจจะให้ หลานทางนี้ไปหาพี่เขาทางนู้นบ้าง หรือก็ให้มาอยู่ที่บ้าน ป้าบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พามาที่นี่แหละค่ะ แล้วก็ พาไปแนะนำเรื่อง ต่างๆ ค่อยๆ แนะนำเข้าไปทีละอันสองอัน วันนี้เจ๊ก็บอกให้เขาพูด ชื่อผลไม้อย่างหนึ่ง ซึ่งคุณแม่ออกเสียงไม่ได้เหมือนกันเนาะเจ๊ก็พาไปเนี่ยออกเสียงอย่างนี้ได้ไหมซึ่งเขาออกเสียงชัดเจนมากนะคะ เจ๊คิดว่าการเรียนเจ๊ไม่ค่อยแบบกังวล เจ๊กังวลใจเขาคือ เขากลัวเขาอยากกลับไปที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็พูดคุยกันเนาะไปเยอะอุ้ยอันนี้พูดบอกไปเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ก็ดีใจค่ะ ก็ เจ๊มีความดีใจอยู่อย่างหนึ่งที่มาได้เล่าบอกกล่าวไว้ตรงนี้เนาะ เผื่อ พ่อแม่ท่านใดผ่านเข้ามาก็มาคอมเมนต์แนะนำ เราได้นะคะ ช่วยเหลือกันนะคะ ก็ ไม่รู้นะคะว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ กินผลไม้ดีกว่าค่ะ <laughs> กินผลไม้ รอ ดูชีวิตไปเรื่อยๆเนาะก็เดินก็ระมัดระวังนะคะการใช้คำพูดอะไรกับเด็กกันเนาะ ก็เนี่ยก็เอาแต่เรื่องหลานแหละมาคุยมาโม้ให้ฟัง เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเจมากๆเลยค่ะ นี่ แต่บางอย่างก็เราเข้าถึงเด็กอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะเจว่านะ นี่มันเป็นแบบ ครั้งแรกที่ว่า เจมีหลานแบบมาอยู่แบบเนี้ยคือ วัยเด็กมากเลย ตอนที่เจ้พาหลานคนแรกมา เจ้ยังไม่กังวลขนาดนี้นะคะ นี่แต่ตอนนี้กังวลมีกังวลนะคะ ก็ กินผลไม้แก้กังวลค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ก็ ชีวิตต่างแดนอะเนาะ มันก็ไม่มีอะไรราบรื่นไปตลอดหรอกค่ะทุกท่านเนาะเนี่ยยังไม่สุกเลยเปรี้ยวมากเลย ก็เดี๋ยวมาดูแล้วก็มันก็จะมีแบบผลไม้ที่อยู่รอบๆนี้เนาะ ลูกพรุนลูกแอปเปิลอะไรเงี้ยค่ะ ทุกท่านจ๋า อ๋อสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ พูดไปเยอะมากเลยค่ะ ก็เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกท่านจ๋า ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เพื่อมาเป็นมันทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แล้วก็ มีการมาแบ่งปันให้แล้วก็แนะนำข่าวสารก็คือว่าเราก็ไม่ใช่คนเดียวที่ยังสู้อยู่ตรงนี้เนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ